เปิดภาพมาก็สิมาหาเบิ่งข่า พี่น้อง ยายบ่ค่อยกระตือรือร้นนำข่าแดงข่าดำพอปานใดเด้อ ยายสิปลูกอันนี้ หน่อเพิ่นแดงแก้ไว้อยู่นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ ปลูกได้หลายปีแล้ว ข่าอันนี้ สับกินอยู่เรื่อย แต่ว่าบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้เพิ่นโดนแล้ว ยายก็สิให้เพิ่นกินนำเลาะข้างต้นมะพร้าวแล้วพี่น้อง ปลูกแซมกันหม่องใดว่าง ยายก็ปลูกมาหลายปีแล้วนี่ นี่หน่อเพิ่นกินก็บ่ทันพี่น้องนี่ แดงจึ่งครึ่งอยู่นี่ นี่ อันนี้ข่าบ้านเด้อพี่น้อง บ่แม่นข่าแดง ข่าพันธุ์ซุมนี้ยายเอามาตั้งแต่สมัยยายอยู่อ่างทอง ยายเอามา นี่ เป็นข่าเครื่องแกงพี่น้อง นี่ คันยายมีเวลายายก็สิมาตัดแต่งกิ่งให้เพิ่น ยายปลูกหลายปีแล้ว ยายก็ขาย ก็กินอยู่พอปานนี้แหละ ข่าบ้านเฮาธรรมดา ข่าเครื่องแกงเฮานี่แหม นี่ ยายก็ปลูกถิ่มไว้ ก็บ่เป็นหยังจักเทื่อ บำรุงก็ได้กิน บ่บำรุงก็ได้กินคือเก่า เพิ่นอาศัยนำต้นมะพร้าว นี่ อยู่ใกล้ต้นมะพร้าวพี่น้อง นี่ ใกล้ๆต้นมะพร้าว ยายมีเวลายายก็มาหลกหญ้าหลกถอนหญ้าให้เพิ่น ก็เปิดหน่อนี่ แดงจึ่งครึ่งจั่งซี้ล่ะ หน่อเพิ่น ได้กินอยู่เรื่อย หน่องามอยู่เด้พี่น้อง ก็ยายก็เลยบ่ได้สนว่าข่าแดงข่าดำ ยายบ่สน หน่อบ่อึด หัวงามพร้อม คันบำรุงดีๆก็หัวใหญ่ สวยขนาดเลย แต่ว่านี่เพิ่นปลูกได้หลายปีแล้วนี่ ยายปลูกได้หลายปีแล้ว ยายก็บ่รื้อจักเทื่อ ยามหมั่นยามขยัน ยายก็มาตัดต้นเก่าต้นแก่แต่งให้เพิ่น ก็ได้กินอยู่เรื่อย บ่ได้อดได้อยากดอกจ้ะ หน่องามอยู่เด้ มีเวลาก็มาตัดออกให้เพิ่น แต่งสาวให้เพิ่น ก็สิออกหน่อให้กินอยู่บ่เซา นี่กอหนึ่ง ข่าบ้าน ข่าแดง ข่าเครื่องแกงธรรมดา บำรุงดีๆก็บ่แพ้ข่าแดงเด้อจ้า หัว แต่อันนี้ยายขึ้นปล่อยขึ้นโคนหลายปีแล้ว จ่งไว้แต่กินซื่อๆ งามอยู่เด้อพี่น้อง มดแดงก็มากออยู่เนาะ หาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน ต้นใหญ่เด้พี่น้อง คันมาตัดแต่งกิ่งออกก็ปุ๋ยมาใส่เพิ่นจักหน่อย ปะโถ หัวบ่ธรรมดาเด้นี่ งามอยู่ ปลูกไว้พอได้กิน มีคนสั่งกะสับ ไป ข่าแดงบ้าน ข่าเครื่องแกง ยายก็ปลูกแกมปลูกแซมนำบักพร้าวอยู่จั่งซี้ล่ะ ปลูกไปแกมกันแซมกัน พอได้กินทุกอย่างทุกแนวล่ะจ้ะ งาม ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายพาชมข่าแดงจ้า